มาดูเรื่องของฝนตกน้ำท่วมกันบ้างนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจะเห็นว่าตอนนี้ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้หลายพื้นที่นี่น้ำท่วมหนักค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดกรมชลประทานประกาศแผนระบายน้ำรับฝนที่จะตกต่อเนื่องถึงสองตุลาคมนี้นะคะเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาระมัดระวังค่ะเพราะว่าน้ำนั้นอาจจะเอ่อล้นตลิ่งขึ้นมาได้ที่อ่างทองตอนนี้น่าห่วงคุณสุชาดาฮะ
ค่ะ
อ่างทองตอนนี้นะคะระดับน้ำสูงมากพื้นที่การเกษตร สองพัน กว่าไร่จมอยู่ใต้น้ำตอนนี้ประชาชนหลายครัวเรือนทีเดียวเดือดร้อนนะคะวันนี้ค่ะเราลงพื้นที่เพราะว่าน้ำที่ท่วมหนักนะคะทำให้หลายคนนึกย้อนกลับไปว่าจะไปซ้ำรอยน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือไม่
ค่ะ
ไปติดตามรายงานนี้นะคะถอดรหัสอุทกภัยจะซ้ำรอยหรือไม่ติดตามค่ะ
ของปี ห้าสี่ เนี่ยบ้านเราได้รับผลกระทบมาตั้งแต่ ปลายมิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยจะมีน้ำรายงานน้ำท่วมเป็นระยะระยะ
ครับไม่ถึงครับเพราะว่าฝนปีนี้เป็นไม่ใช่ลานีญาที่เกิดตั้งแต่ต้นฤดูฝนนะครับและอีกอย่างคือน้ำในอ่างในเขื่อนเรายังมีอยู่น้อยซึ่งเราเคยคุยกับชลประทานชลประทานคาดว่าปีนี้สิ้นปีเราอาจจะได้ฝนใน อ่างใหญ่ๆเนี่ยน้ำในอ่างใหญ่ๆเนี่ยสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แม้จะมีการประเมินไว้ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราจะไม่เผชิญกับอุทกภัยใหญ่เหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ภาพข่าวน้ำท่วมน้ำขังรอการระบายในกรุงเทพตอนเหนือ จังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี ความเสียหายของไร่นาที่ราบลุ่มริมแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้เกิดภาพหลอน เราจะเผชิญกับอุทกภัยใหญ่เหมือนปี ห้าสี่ หรือไม่ สองสาม ปีที่ผ่านมาเราเผชิญเอลนิโญภัยแล้ง แต่เข้าฤดูฝนปีนี้ฝนตกอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำหลากส่อเขารุนแรงหลายพื้นที่ แต่ปริมาณฝนเทียบกับค่าสถิติ สามสิบ ปี ไม่ได้แตกต่างจากค่าเฉลี่ย หรือแสดงนัยยะฝนที่มาก ภาคกลางเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำต้องรับน้ำจากภาคเหนือ จะเกิดน้ำท่วมขังทุกปี แต่หลังจากน้ำท่วมใหญ่ไทยเผชิญสถานการณ์ภัยแล้ง จึงห่างหายจากน้ำท่วม ตัวการที่ทำให้ฝนตกชุกคือร่องฝนที่พัดผ่านภาคเหนือตั้งแต่สิงหาคม พัดผ่านภาคกลางเดือนกันยายน ทำให้ฝนตกหนักในภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานคร น้ำท่วมขังในพื้นที่ราบลุ่ม พายุมินิแรพายุราอีที่เข้ามาในช่วงต้นเดือนกันยายน เติมน้ำลงเขื่อนกว่า สามพัน ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ที่ตกท้ายเขื่อนต้องระบายลงมา ทางลุ่มน้ำยม ลุ่มน้ำน่าน ลุ่มน้ำปิง ท้ายเขื่อนภูมิพล ระบายลงสู่นครสวรรค์ เขื่อนเจ้าพระยาชัยนาท เข้าสู่อยุธยา ทำให้พื้นที่ราบลุ่มอยุธยา น้ำท่วมขยายวงกว้าง กรุงเทพตอนเหนือ ปทุมธานีน้ำท่วมระบายไม่ทัน เพราะสิ่งก่อสร้างขวางทางน้ำ นี่คือสาเหตุหลักๆ ทำให้น้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดูเหมือนเลวร้าย น้ำในเขื่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะอุทกภัยครั้งประวัติศาสตร์น้ำในเขื่อนเต็มทุกเขื่อนและยังเผชิญกับพายุสี่ลูก การบริหารจัดการน้ำความขัดแย้งทำให้เกิดวิกฤตอุทกภัย แต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยังมีอีกเก้าเขื่อนหลักอยู่ในสภาวะน้ำน้อยเช่นเขื่อนภูมิพลที่น้ำไม่ถึงครึ่งหนึ่งของความจุเขื่อน ภาพถ่ายดาวเทียมสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศภูมิสารสนเทศเปรียบเทียบสถานการณ์น้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เริ่มเห็นน้ำท่วมตั้งแต่เดือนสิงหาคมกันยายนขยายวงกว้างช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายน แต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พื้นที่ลุ่มภาคกลางยังพบเพียงอยุธยาเท่านั้น แม่น้ำเหนือที่กำลังเร่งระบายลงมาเวลานี้จะทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นในช่วงต้นเดือนตุลาคมกระทบพื้นที่สิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาสูงขึ้นอีก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรระดับน้ำจะสูงสุด สาม ตุลาคมนี้ แต่หากกรมชลประทานบริหารน้ำได้อย่างเต็มศักยภาพจะช่วยลดความเสียหายขณะเดียวกันกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการยังไม่พ้นความเสี่ยงน้ำท่วมระบายไม่ทัน หากแผนระบายน้ำยังไม่พร้อมรับมือ อิทธิพัฒน์ปิละโรจน์พิกัดข่าวล่าความจริง รายงาน